สี่ เหตุผลทำไมหลายๆ คนพยายามฝึกช้างป่าแอฟริกาแล้วถึงล้มเหลว หนึ่ง นิสัยดุร้ายและแข็งแกร่งกว่าช้างเอเชีย ช้างแอฟริกามีขนาดใหญ่กว่าช้างเอเชีย สูงได้ถึง สี่ เมตร หนักกว่า หก ตัน ธรรมชาติของมันเป็นสัตว์ป่าเต็มตัว ไม่คุ้นเคยกับการอยู่ร่วมกับมนุษย์ สอง สายพันธุ์ไม่ได้ถูกคัดเลือกมาเพื่อการเลี้ยง ช้างเอเชียถูกมนุษย์เลี้ยง และฝึกใช้แรงงานมานับพันปี แต่ช้างแอฟริกาไม่เคยถูกคัดเลือกให้ทำงานกับมนุษย์ สาม อารมณ์รุนแรงและยากต่อการควบคุม ช้างแอฟริกามีสัญชาตญาณนักสู้ และปกป้องฝูงอย่างแข็งขัน ฝึกยากเพราะไม่ยอมรับอำนาจมนุษย์ง่ายๆเหมือนช้างเอเชีย สี่ ความต้องการพื้นที่กว้างมาก ช้างแอฟริกาต้องการอาณาเขตขนาดใหญ่ในการเดินทางและหากิน และยากที่จะเลี้ยงไว้ในพื้นที่จำกัดเหมือนช้างบ้านในเอเชีย แต่ก็มีบางกรณีที่ช้างแอฟริกาบางตัวถูกฝึกให้ใช้ในการท่องเที่ยว เช่นที่ซิมบับเวและบอตสวานา เคยมีการฝึกใช้ในกองทัพ แต่ก็ไม่เป็นที่แพร่หลาย จากข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับช้างแอฟริกา พบว่าประชากรของมันลดลงอย่างมาก สาเหตุหลักก็มาจากการลักลอบล่าสัตว์เพื่อเอางาและสูญเสียถิ่นอาศัย และนี่ก็คือ The Big Boss ตัวบั๊กของโลก Animals เลยก็ว่าได้ฮะ